พี่น้อง วันนี้วันศุกร์แล้วนะวันนี้ผมให้น้ำเต็มที่เลยพี่น้อง ให้น้ำเต็มที่เลย แผ่นดินนี้ช่ำเลยนะ แผ่นดินนี้ช่ำเลยวันนี้ เพราะว่าเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์ผมจะไป อยู่โยงที่เทศบาลวันนี้ผมซัดน้ำเต็มที่เลย เพราะพวกนี้โดนไปครึ่งวันเลยนะ โดนไปครึ่งวันให้ไปเลย6 ชั่วโมง5 ชั่วโมง ประมาณ5 ชั่วโมงเศษๆตอนนี้ก็มาเหลือพวกต้นไม้ใหญ่นะ ต้นไม้ใหญ่ให้น้ำแล้วก็จะต้อง ดูแลมันอีกเพราะว่า ให้น้ำไปแล้วก็ หลายวัน นี่ ไอ้นี่ พี่น้องนี่ ไตโค ไตโคดาม่า เดี๋ยวต้องใส่ไตโคดาม่า น้ำยา B1 นะพี่น้องเร่งราก เพราะว่ามันโดนน้ำร้อนๆมันทีรากมันจะเน่าได้ต้องใช้น้ำยาเร่งราก แล้วก็กัปตันไตโคกันเชื้อราพี่น้องแต่รากจะเน่าร้อนจัด เชื้อราจะเข้ารากจะเน่า ต้องไตโค น้ำยา B1 นะ ก็ อันนี้ก็ จุลินทรีย์จาปลวก จุลินทรีย์จาปลวก เขาเรียกอะไรย่อยสลาย ช่วยย่อยสลายนะพี่น้องนี่ กระตุ้นมันก่อน จะทิ้งมันไป2 วันนะพี่น้องกระตุ้นมันหน่อยช่วยมันหน่อย ไม่งั้นไม่ไหวเดี๋ยวอาจจะไม่รอดทั้งหมดก็ได้นะพี่น้องเอ้ย